สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ มื้อนี้มาไถนาครับมื้อนี้ กับรถฟอร์ดครับมื้อนี้ ฟอร์ดเพลาเดียวครับมื้อนี้ สั่งพ่อใหญ่ใบลุยอย่างเดียวครับมื้อนี้ ไถไปเรื่อยๆ ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ ห้วย ทางนี้เพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
โอ้ย เก็บบักหอยครับ บักหอย
โอ้ย มื้อนี้ไถนาไปนำ เก็บบักหอยไปนำครับนี่ บักหอยเข้าไงครับพี่น้อง
โอ้ย บักหอยนานี่เพิ่นยังคือหลายเดียวแหม
เบิ่งที่ละครับ ไถนาไปนำ เก็บบักหอยไปนำ อุ้ย
หอยครับหอย
นี่นะ
ไปแล้วไถ
อุ้ย
แฮงหลายจนบักหอยแล่นออก
โอ้ย พ่อใหญ่ใบลาวไถแฮงหลาย บักหอยจนแล่นออกเลยครับ อุ้ย บักหอยฟงดงๆ ขึ้นมาเลยครับ พ่อใหญ่ใบลาวเฮ็ดแฮง ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เหลืออีกข้างละคองครับนี่ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว เดี๋ยวเพิ่นลาวกำลังเก็บมุมอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเก็บมุมของพ่อใหญ่ใบครับนี่ ไถรับจ้างครับมื้อนี้ ช่วงนี้งานหลายครับ ไถอย่างเดียวครับมื้อนี้ นี่ล่ะเป็นวิธีของการเก็บมุมของพ่อใหญ่ใบครับ ประมาณ 2 ถึง 3 คองครับนี่ อุ้ย หอยก็เข้าง่ายครับนี่ น่ะ วิธีเก็บมุมเพิ่นครับนี่ ถอยหลังวางปั๊บปั๊บลงเลยครับ ไถไปนำ เก็บบักหอยไปนำครับ
โอ้ยอย่ามึง กันบ่เก็บกับเงาะอย่ามึง
อู้ ที่หลายเถอะวะโอ้ย โอ้ย เป็นหัวถือ
กันบ่เก็บอย่ามึงครับ
อุ
มันหลายแห้งเนาะครับเนาะ
้ย เอาไว้ถ้าก้อยมื้ออื่นเฮาเอาไว้ถ้าก้อย
แม่นแม่นแม่น หอยก็หอยไปไงครับแต่มันเป็นบกหอยน้อย หอยกำลังพอแซ่บครับผม
เอาไว้
นี่
ต้มกินกับตำบักหุ่งก็ได้มื้ออื่นเฮา
อย่ามึงอย่านี่ สงสารนะครับมันตากแดด มันรถฟอร์ดมันแห้งหลายมันกิ่งออกครับ อุ้ยเสียงบนดาบใส่กระพานน้ำโพเพียดโพเพียดหลด โอ้ยหล่นหอยโอ้หล่นไอ้หล่นถุงละ
เห็นแต่บักหอยฟงดงดงออกครับ ผลงานพ่อใหญ่ใบจัดให้มื้อนี้ บักหอยปังนี่นี่เนาะ คือบักหอยหยังนี่
บักหอยซาลี่
โอ้บักหอยเชอรี่
แม่น
โอ้
อย่ามึง โอ้ยข่อยพอใจหลาย ข่อยกำลังพอหอยหลายมื้อนี้ล่ะ
แต่ว่ากบบ่มีครับมันมีแต่หอย
ครับโอ้ย
เดี๋ยว
มันหล่นถุงครับเก็บไปตกไป
สิทาต้มก้อยมื้ออื่นครับ
โอ้ต้องหาถุงใหญ่มาได้แบบนี้
ห่วยนี่คู่อยู่ท้ายรถมี 4-5 ใบพุ่น
โอ้เป็นไงแล้วมาเอาเหล็กมาข่อยบ่ได้ลงรถหา
เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เวลาก็ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ แต่ว่าเสียงรถก็ยังห่าวคือเก่าครับนี่ เอาเย้ เพิ่นหัวเพิ่น เหลืออีกคลองสุดท้ายครับบาดนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบแล้วจัดไปเลยก็สิ เก็บหัวส่วนก็สิแม่นอันเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ ไปเลยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับบาดนี้
เรียบร้อย หอยหลายแห้งว่ะ
เห็นแต่บักหอยครับกากซากอยู่
ของแพงครับในยุคนี้ หอยครับ แพงกว่า สูสีกับเนื้อหมูเหรอครับ
เดี๋ยวเสียไปก้อยมื้ออื่นครับอยู่เถียงนาแล้วครับนี่
ใส่บักหน้าหอมๆใส่กับหัวเนาะ
ว้ายปั่นข้าวเหนียวๆเนาะ
แม่แต่หน้าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านำนะ
แมนครับแมน บอกมาแล้วโอ้โอ้โอ้ย
กล้วย
น้ำลายไหลแล้วครับนี่
กินคำใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ ปั่นข้าวเหนียวเน้นๆจ้ำเลย
เบ้ ยกัดดังกรอดเลย <laughs> เห็นละ
มีผักกันจองนะจักหน่อยครับ
เบ้ยผักกันจอง
แก้ม ก้อยบักหอมก้อยบักหอยโอ้ย
ใบอุ้ยเนี่ยว้าย หอยเน่า อัน แม่นแท้มัน ใบผักกระเดากำลังปลงใหม่เนาะ
แม่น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 ครับ ก้อยดีๆใส่ข้าวคั่วโอ้ยหัวหอมลงไปโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หอมแดงเฮานี่แต่ โอ้ย
ห่วยห่วยห่วยเอาต้นบักม่วงเพิ่นไว้เด้อ
เออเดี๋ยวเอ้ย
ต้นบักม่วงต้นบักม่วง
ต้นมะม่วงไอ้นั่นน่ะมันค่าเด้
โอ้เพิ่นโดบเพิ่นโดบ
เนาะ โอ้ย รูปยาแล้วครับ พูดมีแห้งสวดพูด
โดบกาแฟครับ โซเฟอร์เฮาหิวกาแฟแล้วบาดนี้
เฮ็ดให้ก็จนสลัดโอ้ยเติมน้ำมันเครื่อง
พูด โอ้ย มันบ่เย็นแล้วเพิ่นน่ะมันร้อนบ่
เออเพิ่นน่ะเอาไอ้มันนอนเพิ่นแบบมันต้มไปเลยเพิ่นน่ะ
โอ
กินแล้วไม่แห้งจวดเพิ่นน่ะ
้ โอ้บ่ เพิ่นคือสลาดแท้วะ
งาน
เพิ่นเอากาแฟใส่ใต้เครื่องรถไว้เพิ่นว่า มันร้อนๆเพิ่นว่า แต่ว่าที่จริงเป็นกาแฟกระป๋องครับเออ เบิ่งติล่ะครับ โซเฟอร์เฮา โอ้โอ้บ่ อุ้ย อุ้ย เพิ่นเอากาแฟ
เราก็ฉันจะติดโป้
เออ โซเฟอร์เฮาหิวกาแฟแล้วครับ เพิ่นเอากาแฟไว้ในเครื่องรถไถนาเพิ่นครับว่าหั่นนี่ ให้มันอุ่นๆคือกาแฟร้อนเพิ่นว่า
โอ้ย เข้าไปเลย
เฮ้ยพูด เบ้
เอ้
พูดเอ้
ยเท่
ย
ว่ะ ไปมิวสิกกับเลยตาตา
นี่แหละครับ เอ
เออ้
ย เอ้ย
เมียพ่อแล้วอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอดไปนี่ เพิ่นฮู้ เพิ่นบอกว่าจังได๋ฮู้ เพิ่นฮู้บ่ครับพี่น้องกาแฟร้อนเพิ่นว่า
อ่อนครับเลยแล้วอ่ะ
บ่ โอ้ โอ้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 ย เว้ย โอ้ย จักแม่นเพิ่นสลาดเด้อครับพ่อใหญ่ใบนี่
เพิ่นสั่งว่าเขามีธุระหยังว่าไปเลยเพิ่นนะ
บ่โอ้
เดี๋ยวเพิ่นแล้วเดี๋ยวว่ารถไปเก็บเพิ่นนะ
เออโอเคโอเคโอเค เพิ่นเอากาแฟกระป๋องยัดไว้ใต้เครื่องรถไถนาเพิ่นให้มันร้อนเพิ่นอยากกินกาแฟร้อนเพิ่นว่า นี่ละครับ โอ้ย บัดไถแล้วเอิดเติดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พื้นที่ก็ได้ นี่ล่ะ ผลงานพ่อใหญ่ใบครับนี่ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม